การปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นการทำความดีอย่างหนึ่งค่ะ ที่ทุกคนสามารถประพฤติปฏิบัติได้ โดยการละชั่วทำดี และทำจิตใจให้ผ่องใส
ขอเจริญสุข ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ วันศุกร์ที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2559 อาตมาได้มาแสดงธรรม ทางสถานีโทรทัศน์ MCOT HD Modern 9 เพื่อจะให้ข้อคิด ในชีวิตประจำวันแก่บรรดาท่านทั้งหลาย ก่อนที่จะให้ข้อคิดในชีวิตประจำวัน อาตมาภาพขอเชิญชวนทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ตั้งใจถวายในหลวง พุทธมามกะเป็นสิ่งที่สูงสุด ในหลวงเป็นบุคคลที่สูงสุด เราได้ถวายสิ่งที่สูงสุดแก่บุคคลที่สูงสุด ชีวิตของเราจะถึงความสูงสุดตามที่เราได้ปรารถนา ขอทุกท่านตั้งใจว่าตามอาตมานะ เอเตมะยังพันเต สุจิละปะลินิพุตัมปี ตังภควันตังสรณังคัจฉามะ ธัมมันจะสังคัญจะ พุทธมามกาติโน สังโฆทาเลตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้ปรินิพพานไปนานแล้ว ขอถึงพระธรรม และขอถึงพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ขอพระสงฆ์ จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า เป็นพุทธมามกะ ตั้งแต่บัดนี้ตลอดไป และขอทุกท่านสงบจิต ตั้งใจอุทิศพุทธมามกะที่เราได้ปฏิญาณตน ตั้งใจถวายในหลวง เป็นเวลา9 วินาที เสร็จแล้วขอทุกท่านเปล่งวาจาสาธุ ถวายในหลวง3 ครั้ง สาธุ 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 สุดยอดของการทำความดีในวันนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันศุกร์ที่ 9 กันยายน อาตมาได้ มาแสดงธรรม เพื่อให้ข้อคิดในชีวิตประจำวัน แก่ท่านทั้งหลาย ข้อคิด ในชีวิตประจำวันในวันนี้ ก็ยังกล่าวเรื่องศีล คราวที่แล้วได้ให้ความหมาย คำว่าศีลคือธรรมนูญชีวิตของชาวโลก เราคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวโลก เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ต้องมีธรรมนูญชีวิต เป็นเครื่องป้องกันรักษาชีวิต ธรรมนูญเนี่ยก็แปลว่าเป็นเครื่องป้องกันรักษาเราด้วย เราทั้งหลายอยู่ใต้ธรรมนูญ ธรรมนูญในที่นี้ก็คือศีล ศีลก็มีหลายระบบแต่ว่าในที่นี้จะกล่าวเรื่องศีลห้าเท่านั้นพอ ศีลห้านี้เรียกว่าเป็นศีลประจำของชาวโลก ศีลห้าเนี่ย ปกติแล้วมันจะมีเฉพาะในมนุษย์เท่านั้นนะ มนุษย์คนใดมีศีลเขาเรียกว่าเป็นคนมีมนุษยธรรม มนุษยธรรมก็คือความเป็นมนุษย์ คนที่เป็นมนุษย์จะมีจิตใจสูง คนที่จะมีจิตใจสูงได้ต้องมีศีล มีธรรม ถ้ามีใจไม่สูงแล้วก็ไม่มีธรรมแล้วก็ใจไม่สูง เพราะฉะนั้นอาตมาจึงเสนอ ให้ทุกท่านทั้งหลายได้มีความสนใจ ได้นำเอาศีลไปปฏิบัติ ที่กล่าวไว้ในเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยว่าศีลก็คือความตั้งใจ ในการที่จะงดเว้นความชั่วความทุจริต และศีลตรงนี้ ทำให้เราเป็นคนเป็นมนุษย์มีจิตใจสูงเขาเรียกว่ามีมนุษยธรรม มนุษยธรรมก็คือมีธรรมห้าประการ ศีลห้าธรรมห้าเป็นของคู่กัน ศีล เป็นเครื่องป้องกันชีวิตของเรา อาตมาจะให้ทุกท่าน ได้ทราบธรรมนูญชีวิต เรียกว่าเป็นธรรมนูญฉบับแรกของชาวโลก ชาวโลกมีธรรมนูญชีวิตเป็นเครื่องป้องกัน ป้องกันในที่นี้ก็ ในธรรมนูญเนี่ยมีอยู่5ประการเรียกว่า5มาตรา มาตราที่1ก็ป้องกันชีวิต ของมนุษย์ มาตราที่2ป้องกันทรัพย์สมบัติ หรือทรัพย์สินเงินทองของมนุษย์ มาตราที่3ก็ป้องกันครอบครัว ครอบครัวก็สำคัญ ของมนุษย์ มาตราที่4ก็ป้องกัน ตนเอง มาตราที่5ก็คือป้องกัน ไม่ให้ประมาท ไม่ให้ชีวิตของเราประมาท นี่เรียกว่าธรรมนูญเป็นเครื่องรักษาเป็นเครื่องป้องกันชีวิตของเรา จึงมารวมเรียกกันว่าศีลห้า โยม ได้สมาทานศีลห้าได้รักษาศีลห้าปฏิบัติศีลห้ากันเป็นประจำเพราะฉะนั้นคำว่าศีลที่อาตมาภาพได้กล่าว ว่า ศีลคือความตั้งใจที่จะงดเว้นความชั่วความทุจริต นั่นก็คือศีลห้านั่นเอง การไม่เบียดเบียนกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่งาม สำคัญก็มีอยู่5ประการหนึ่ง ชีวิตของคนเราใครก็รัก ที่สองทรัพย์สมบัติของใครใครก็หวงแหน ที่สามครอบครัวของใครซึ่งเป็นสามีภรรยาก็ต่างคนก็ต่างมีความรักความหวงแหน สี่เกียรติยศชื่อเสียงของใครก็รักษา เราต้องไม่เบียดเบียนไม่ไปพูดกล่าวตู่ไม่ไปพูดมดเท็จ ห้า ความไม่ประมาท ในตัวของบุคคลเราเนี่ย ก็คือการไม่หลงระเริงในเรื่องของสิ่งเสพติด นี่ก็คือศีลทั้งห้าข้อให้ทุกท่านได้มีความสำรวมเพื่อที่จะรักษาไว้ อาตมาก็ขอเชิญชวนทุกท่านวันนี้หมดเวลา ก็โปรดฟัง ในตอนต่อไปเรื่องของศีลวันนี้อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านถึงความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทั้งในทางโลกและในทางธรรม คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงทุกประการเทอญขอเจริญพร
ขอเชิญนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์และขอพรจากพระร่วงโรจนฤทธิ์ณวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐมเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวคุณเองและครอบครัวค่ะ ขอเชิญนมัสการ